สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ถึงอเมริกาแล้วจ้าตื่นแต่เช้ามาหน้าสดๆเลยจ้ะเมื่อคืนหลับดีมากเลยจ้ะมันเพลียนั่งเครื่องบินนานๆนี่เพลียมากเหนื่อยมากพี่น้อง จ้ะแล้วก็พามาดูสวนผักแต่เช้าลุงป๊อปไม่ดูสวนผักให้เลยจ้ะแกรดแต่น้ำให้แต่ว่าไอ้ไอ้หญ้าเล็กๆอะขึ้นเต็มเลยจ้ะ ดอกไม้ข้างหลังสวนสวยด้วยพี่น้องเห็นไหมดอกโบตัน ดอกโบตันต้นเฟิร์น จ้ะทุกคนดอกโบตันงามมากเลยหลังบ้านกำลังเริ่มบาน ปีนี้มันดอกไม่ค่อยเยอะจ้ะ แต่ดอกเล็กๆอย่างนี้มันจะแข็งแรงดีเนี่ยต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นมันเริ่มขยายกอแล้วจ้ะเห็นอันไหนก็ไม่รู้มันขึ้นมาสองกอนี่เออนี่ อันนั้นกอใหม่เห็นไหมมันขึ้นมาที่เป็นต้นอันเดียวจ้ะ จ้ะเฟิร์น มันปลูกไม่ยากจ้ะเฟิร์นเห็นเขาปลูกกันง่ายๆ อีกหน่อยเต็มตรงนี้เลยจ้ะ นู่นจ้ะสวนผัก อุ้ยไม่ได้เด็ดไอ้ดอกอันนั้นออกเดี๋ยวจะบานเต็มไหมนะ นี่จะต้นแมงลัก พี่น้องนี่ต้นแมงลักกำลังจะขึ้นเต็มเลยนี่ นี่ตั้งใจปลูกไว้ข้างนอกปีนี้ไม่ปลูกข้างใน โอ้พี่น้องนี่มันแตงแตงเด้นี่ โรยไว้ก่อนจะไปงอกแล้วนี่ นี่เห็นไหมนี่ มันมีเม็ดเหลือไงก็เลยมาโรยทิ้งไว้ ให้มันอยู่แถวแถวรั้วตรงนี้ จ้ะต้นไอ้นี่งอกดี อันนี้งอกง่ายมากเลยเพาะก่อนไปเองจ้ะกลับมามัน ได้หลายใบหลายยอดแล้ว จ้ะสตรอเบอรี่ก็มีอยู่แต่ถอนทิ้งนั่นน่ะ เลยเหลือแค่นี้เพราะว่ากินเยอะไม่ได้ลิ้นแตกไม่รู้เป็นไรกินสตรอเบอรี่แล้วลิ้นแตก นี่จ้ะหน่อไม้ฝรั่งตอใหญ่ๆเราลุงป๊อปแกตัดไป นี่ ก็ปล่อยให้แก่เยอะเนาะเห็นอ่ะปล่อยให้แก่ไม่ต้องให้ตัด จ้ะดูมะเขือเทศงอกพี่น้อง จ้ะดูมะเขือเทศ ทั้งงอกทั้งงามเลยจ้ะมันเยอะเกินต้องถอนทิ้งอ่ะเนี่ย ถอนรุ่น เอาไว้สักสองสามต้นก็พอ เอาไปตรงไหน ต้องทำแต่เช้าๆจ้ะออกมาทำแต่เช้าสายๆก็ร้อน จะมิ้นแงะงอกดีมากเลยถ้าปลูกกับดิน กินไม่ทันหรอกจ้ะต้องได้ถอนทิ้ง จ้าทำเวลาเช้าหนึ่งก็เสร็จแล้ว ถอนทิ้งหมดเลยจ้ะลูกไอ้นั่นน่ะเอาไว้สองต้นมะเขือเทศ ไอ้นี่มันมันจะเหี่ยวเลยสตรอเบอรี่ก็จะถอนทิ้งเอาพริกลง มีผักชีชีนี่มันงอกไวเดี๋ยวจะเด็ดไปกินกันเนี่ย เด็ดให้มันแตกอ่ะ นี่ก็ผักชีด้วยนี่ มันเหมือนใส่เอาเม็ดโรยเยอะนะแต่ทำไมเหมือนมันไม่ค่อยงอกเลยเห็นมีสามสี่ต้น อันนี้หอมฝรั่งต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องดูดอกเบลอเลย แก่ละ จะได้ผักชีไปกินหน่อยหนึ่ง จะมาอยู่เดือนหนึ่งต้นไม้ เขียวขจีหมดแล้วจ้ะตอนไปยังไม่ค่อยจะมีใบเท่าไหร่นะจ๊ะเนี่ย จ้ะอันนี้ก็แตกกองามงาม ดอกไม้หน้าบ้าน มีอยู่แค่นี้แหละจ้ะ กุหลาบ อันนี้ก็จะโรยไปหมดแล้ว เหลือดอกเดียว จ้ะกุหลาบกระถางนี้ลูกสาวซื้อให้วันแม่เมื่อปีก่อนนะจ๊ะ งามงาม บานจนจะไม่เห็นใบเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> สีก็สดดีสวยดีเนาะ จะมาหาซื้อพันธุ์ผักไปปลูกจ้ะ แถวนี้มีแต่ดอกไม้เนี่ย ดอกชบาเหมือนบ้านเราเลยพี่น้อง ต้นผักชีลาวแกหมดเลยจ้ะ นู่นถึงนู่นมีใบโหระพาปีนี้มีแต่ใบโหระพาบางปีจะมีใบแมงลักขายด้วยนะ โอ้นี่ก็เป็นดอกแล้วจ้ะมันไม่ใช่อ่อนเขาเขาชำเอาจากโหระพาแบบนี้ ที่ร้านอื่นเขาก็มีแบบเพาะนะจ๊ะที่ไฮวี่ที่วอลมาร์ทน่ะเขามีแบบเพาะเป็นกระถางหลายๆต้นนี่แค่ต้นเดียวกิ่งเดียวเองชำเอา เป็นของไทยนะแต่ไทยเบซิลอันนี้ จ้ะ จะแก่ไปหมดแล้วเนี่ย จะมาหาดูพริกที่มาวันนี้จะมาดูพริกเลยจ้ะเพาะเองเพิ่งจะงอกได้สองใบเอง เลยมาดูเขาแบบมันจะได้ต้นแก่ๆมันจะโตไว เพาะเองไม่ทันหิมะมาจ้ะไม่ทันจะแก่ทุกปีเลยเก็บได้รุ่นเดียวหิมะลงละ อือจ้ะในนั้นมีทั้งพริกมีทั้งมะเขือเทศ มีทุกอย่าง จะได้แล้ว จานนี้เป็นพริกหวาน อันนี้เป็นพริกเผ็ดสองต้น อันนี้เป็นฮาลาปิโนอันนี้ก็พริกเผ็ด อันนี้จะเป็นเฟิร์นบ้านเราเรียกเฟิร์นข้าหลวงนะ แต่เฟิร์นนี่อันละแปดดอลลาร์เก้าดอลลาร์ ได้แล้ว จะซื้อเขาไปปลูกไว้ดี จะตรงนี้เป็นต้นไม้ประดับ เมื่อกี้มาได้ไอ้ต้นเฟิร์นตรงนี้เลยจ้ะอยู่ตรงนู้นกระถางละแปดดอลลาร์ ไอ้พวกผักที่ซื้อเมื่อกี้จากกระถางละสามดอลลาร์เก้าสิบเก้าด้วยนะ นี่ต้นกวนอิมนะ เท่าไหร่สิบ กว่าดอลลาร์ นู่นจ้ะว่างใหญ่มากเลย จะทุกคน อันนี้มาย้ายใส่กระถางนี้ให้มันดูสวยงามกว่าเก่าจ้ะ ส่วนอันนี้จะตัด มันสูงอะจ้ะวางไว้ในบ้านไม่ได้มันสูง อันนี้ปลูกตั้งแต่ปีแรกที่น้อยมาอยู่นะจ๊ะ ทุกคนทำไมถึงซื้อเข้าดูพริกที่เพาะเองเพิ่งจะได้สองใบเอง นี่จะอันอันที่มันงอกเยอะถอนทิ้งนะเนี่ย มันงอกเยอะมากเลยจ้ะ ต้องเอาไว้อันละสองต้นสามต้นก็พอ ดูดูลุงป๊อป ทุกคนดูลุงป๊อปทำงานอยู่หลังบ้านเดี๋ยวพาไปดูลุงป๊อปดีกว่า What you doing? Hot?
Yep, that's what I'm doing now. Got my gnat hat, keeps the gnats off, but I'm sweating.
Hot มันร้อนนะจ๊ะบ้าน เรานะ
You wanna grab that when you go in?
อือฮึ
This new battery, three ten dollars.
นี่จ้ะทุกคนส่วนอันนี้เป็นพันธุ์หอมที่เอามาแต่บ้านเรา มันแตกกอนะหอมบ้านเรา หอมที่เนี่ยปลูกแล้วไม่แตกกอจ้ะ ปลูกแล้วเป็นหัวก็หัวโทนเดียวๆอะจ้ะ หอมบ้านเราปลูกแล้วมันจะแตกกอเนี่ยออกรากแหละ แช่ไว้สองคืนละเย็นแล้วจะเอาลงดิน ส่วนอันนี้ใบกะเพราเอามาแต่บ้านเราไม่รู้ว่ามันจะงอกหรือเปล่าพี่น้องเนี่ย โอ้ยแช่อันนี้ห่อทิชชู่ ชุบน้ำไว้นั่นเนี่ย แล้วก็ว่าจะลงฝังดินเหมือนกันนะจ๊ะ เสี่ยงดวงดู งอกก็งอกไม่งอกก็แล้วแต่เนาะ ไม่รู้ทำยังไง จ้ะตอนเย็นๆก็เอาพริกมาปลูกจ้ะ เอามาลงไว้ในดิน เห็นไหมซื้อเข้ามันไวตรงนี้เลยพี่น้อง เห็นไหมได้ดอกได้ลูกแล้ว <laughs> พอเองก็ไม่ได้ทันกิน ซื้อข้าวแค่นี้ก็ได้กินแล้วจ้ะ ถ้ามันงามๆดกๆอ่ะ สองสามต้นก็พอกินนะ เพราะว่าที่นี่ก็กินไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ โน้นหอมปลูกตรงนู้นกับตรงโน้นหอม ไอ้พวกใบหอมๆจะปลูกข้างนอกแกปีนี้แต่สวนผักปีนี้มันก็ยังมีที่ว่างอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะไปหาซื้อของมาใส่อีกให้มันแน่นๆหน่อย ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยนี่เหนื่อยมากเลยจ้ะเขาเรียกเจ๊กแหลกอะไรเนาะ เหนื่อยนอนหลับตะปิตะปีเลยจ้ะ เพลีย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่เหนื่อยจะพาไปดูเห็ดจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีจ้า
Hello, welcome back to Iowa.
จ้า